กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสุดาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บ่มีมือกล้องพี่น้องเอ้ย ถ่ายเองเนาะ โอ้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ลมแฮงอีหลี น้ำเต็มไฮ่นาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นไถแล้วพี่น้อง เพิ่นไถเพิ่นสิตกกล้านี่เนาะ เพิ่นไถเพิ่นสิตกกล้าพี่น้องเอ้ย โอ้ ไถเด้ โอ้ หนองพี่น้องเอ้ย ส่งสิมีปลา โอ้ บ่อนอยู่ โอ้ บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย 5 โมงแลงเนาะ โอ้ เพิ่นไถเด้ เพิ่นไถเพิ่นสิตกกล้าพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นไล่จับงัวนำเด้เนาะ โอ้ พุ้นพี่น้อง เพิ่นจับงัวเนาะ เพิ่นไล่จับงัวอยู่ ช่วงนี้ก็สิช่วงเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิจับงัวจับควายเนาะ ทางนี้เพิ่นก็ย่างหาควายเนาะ ย่างหาควายหางัวไอ้เนาะพี่น้อง ย่างหาควายหางัว เพิ่นสิจับงัวเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนสิเฮ็ดไฮ่ใส่นาเนาะพี่น้อง ก็จับเนาะ จับงัว ย้านกินกล้ากินหยังปานนี้แหละเนาะพี่น้อง กินกล้ากินโม่งปานนี้แหละ บางคนเพิ่นกะตกกล้านี่แหละเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นเฮ็ดนาบานเพิ่นกะบานไปนำแน่แหละเนาะ โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้ ดีดี โอ้ ไถเนาะ ไถตกกล้าเลยนี่ โอ้ บรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง โอ้ ไฮ่นาโตนี้น้ำหลายอีหลี นี่เนาะพี่น้อง โอ้ เพิ่นไถเบิดแล้วเนาะแถวนี้ โอ้ เพิ่นหางัวเนาะพี่น้อง หาเลาะจับงัวเนาะ เพิ่นหาเลาะจับงัวพี่น้องเอ้ย โอ้ ไถเบิดแล้วเนาะ โอ้ เพิ่นไถหดน้ำเด้นี่เนาะ โอ้ เพิ่นไถหดใบน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นไถบักหลายมา โอ้ โอ้ บรรยากาศดีดีมื้อนี้ ลมแฮง โอ้ งัวพี่น้อง โอ้ น้ำหลายอีหลีอยู่ไฮ่นาเพิ่น โอ้ รถไถเพิ่นพี่น้อง โอ้ ไถหดไปน้ำเนาะ โอ้ โอ้ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะบ่าวสุดากะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ก็โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ